ทัศนะก่อนเกมกับโหนสนามฟุตบอลในวันนี้นะคะ จะมาวิเคราะห์คู่กลาสโกว์เรนเจอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียง ในศึกยูโรปาลีก นัดแรกกลุ่ม ดี แข่งกันในเวลาตีสองตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ยูโรปาลีกเกมในกลุ่ม บี นัดแรกนะคะกลาสโกว์เรนเจอร์เตรียมเปิดสนามฟิลิปสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมโอลิมปิกลียงนะคะ โดยเจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์นะคะ ภายใต้การทำทีมของสตีเวนเจอร์ราร์ด ยังทำผลงานได้ดีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็ยังเป็นการเอาชนะเซนต์จอห์นสโตนมาได้ในเกมลีกอีก ซึ่งก็ทำผลงานให้ได้ตลอด หก เกมหลังสุดของพวกเขานั้น เก็บทุกรายการก็ยังคงไม่แพ้ใครเลย เกมนี้เจอกับโอลิมปิกลียงของกุนซือปีเตอร์โบสที่ยังมีปัญหาในการจัดทัพอยู่ เพราะต้องรอที่จะเรียกใช้บริการนักเตะโซนอเมริกาใต้ได้หรือไม่ หรือต้องรอไฟเขียวจากทางสกอตแลนด์อีกด้วย อย่างไรก็ตามกำลังหลักที่เหลือก็ยังคงพร้อมลุย รวมไปถึงกองหลังตัวเก่าอย่างเจอโรมบัวเต็งที่เพิ่งย้ายเข้ามา ซึ่งก็ได้ลงสนามไปในเกมที่แล้วด้วย สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมรวมทุกรายการทั้งหมด สาม ครั้ง ปรากฏว่าเจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์เอาชนะไปได้ถึง สอง ครั้ง ทีมเยือนลียงชนะ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์ชนะเซนต์จอห์นสโตน สองต่อหนึ่ง ชนะเซลติก หนึ่งต่อศูนย์ เสมออารัตเคิร์ด ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะลอสเคาน์ตี้ สี่ต่อสอง และชนะอารัตเคิร์ด หนึ่งต่อศูนย์ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของฝั่งทีมเยือนลียงนะคะ ชนะสตาร์บรูค สามต่อหนึ่ง ชนะนอง หนึ่งต่อศูนย์ เสมอเกรมองฟุต สามต่อสาม แพ้อองเช่ ศูนย์ต่อสาม และเสมอเบรต หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพความพร้อมของทีมเจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์นะคะ เจ้าบ้านเรนเจอร์ภายใต้การบัญชาของสตีเวนเจอร์ราร์ดจะไม่มีฟิลิปเฮลันเดอร์ที่ยังต้องนอนพักฟื้นจากการผ่าตัดเข่า แต่จะมีคอนเนอร์โกสันมาทดแทนในแดนหลังนะคะ ในส่วนคนอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรต่างๆพร้อมลงฟาดแข้งกันหมดทุกตำแหน่งนะคะ สตีเวนเจอร์ราร์ดจะวางแผนผังในระบบ สี่ สาม สาม มีขุนกำลังหลักพร้อมออกสตาร์ทครบ ทั้งไกอันเคน สตีเวนเดวิด เคมาลูฟ ลีออนบาลูกูล เกรนกามาล่า สภาพความพร้อมของทีมฝั่งเยือนโอลิมปิกลียงนะคะ ทีมเยือนลียงภายใต้การจัดทีมของปีเตอร์บอสจะไม่มีชีโน่คาวิเล่กักตัวและเลโอดูบัว มุสซาเดมเบเล่ ดิอาโกเมนเมนเดสที่พากันเจ็บทั้งหมด แต่จะได้ดาเมียงดาซินวา พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ในนัดนี้ ปีเตอร์บอสจะวางทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เตรียมส่ง เยโรมบัวเต็งประเดิมออกสตาร์ท อุสเซมเดียโกเมนเดสและลายันเชกกี้เป็นตัวสอดแทรก ความน่าจะเป็นไปนะคะ ใส่กันเต็มสูบกันแน่นอนทั้งสองฝั่ง กลาสโกว์เรนเจอร์ไม่แพ้ทีมใดมาเลย หก นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ก็ถือว่ารักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างแดนน้ำหอมอย่าง โอ แอล ก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดี สาม แมตช์หลังสุดก็ไม่แพ้ทีมใดมาเลยเหมือนกัน แต่กระนั้นโอลิมปิกลียงก็ยังคงมีปัญหาในการวางวางตำแหน่งตัวผู้เล่นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรมากมายนัก เรทราคาออกมาที่เสมอนะคะ เทียบกันแล้วถึงฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าบ้านจะดีกว่า แต่เมื่อเทียบทางด้านตัวนักเตะแล้วทีมเยือนจากแดนน้ำหอม ก็มีลูกทีมที่แข็งแกร่งเกร็ดแข้งลียงดูโอเค และมีประกายมากกว่าอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ และเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์ทีมฝั่งทีมเยือนน่าจะดีกว่านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย